เทพสถิตวิทยา งามสง่ากลางขุนเขา ธงทองเทาปลิวไสว คู่ไตรรงค์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โรงเรียนเทพสถิตวิทยา กิ่งอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการสอน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในสมัยคุณหญิงบุญเรือน เครือตาชู เป็นอธิบดีกรมสามัญศึกษา โดยเปิดรับนักเรียนชั้นมศหนึ่ง จำนวนสองห้องเรียน แต่เนื่องจากมีปัญหาในการรับสมัครนักเรียน จึงรับนักเรียนได้เพียงหนึ่งห้อง ยี่สิบห้า คน โดยอาศัยห้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านวัดตะแบก เป็นโรงเรียนสังกัดประถมศึกษา ขณะนั้นที่บริเวณการก่อสร้างโรงเรียน เป็นที่ของนายกิมเลี้ยงแซ่เล้า จำนวน สามสิบห้า ไร่ ห่างจากถนนสุรนารายณ์เข้าไปด้านทิศใต้ประมาณ สอง กิโลเมตร แต่สถานที่ไม่เหมาะสม เพราะระยะทางขึ้นเขา จึงนับได้ว่าไม่สะดวกในการไปกลับของครูและนักเรียน นายไสวตอพล ครูใหญ่ในสมัยนั้น ได้ร่วมปรึกษาหารือกับประชาชน หาที่ดินบริเวณก่อสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ ตกลงกันไปขอที่วางหมอนไม้ ของลุงเลื่อยห้วยยายจิ๋ว ผู้จัดการเห็นว่ามีประโยชน์ต่อการศึกษา จึงยกที่ดินแปลงปัจจุบันนี้ให้กับทางโรงเรียน เป็นเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่สองงาน การจัดการเรียนการสอนสมัยนั้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้อาศัยหอประชุมของโรงเรียนบ้านวัดตะแบก มีครูสามคน ภารโรงหนึ่งคน และนักเรียนจำนวน ยี่สิบห้า คน ได้รับวัสดุอุปกรณ์จากโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยา โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล โรงเรียนสตรีชัยภูมิ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ย้ายจากโรงเรียนบ้านวัดตะแบก ไปเรียนอยู่ที่หอประชุมกิ่งอำเภอเทพสถิต มีนักเรียน ห้า ห้องเรียน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม คน ครูรวมทั้งสิ้น สิบ คน โรงเรียนเทพสถิตวิทยา ได้ก่อสร้างอาคารเรียนแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงได้ขนย้ายนักเรียนจากหอประชุมกิ่งอำเภอเทพสถิต มาเรียนในที่ปัจจุบัน วันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป และได้เริ่มทำการเรียนการสอนจริง ในวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีนายสวัยตอพล ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในสมัยนั้น โรงเรียนเทพสถิตวิทยา มีผู้บริหารตามลำดับดังนี้ หนึ่ง นายสวัยตอพล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สอง นายอำนวยพลมณี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สาม นางสิริวรรณอาศรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่ นายสงบลุนทา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ห้า นายอรุณอุเทนสุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หก นายสุวัฒน์พงษ์สุวรรณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ด นายอมรชัยวิเชียร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปด นางสาวพรณพัฒน์ พงษ์วรัตน์พร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ เก้า นางสาวสิมาพรลิ้มไพบูลย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน ในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบ หนึ่งศูนย์หก ต จำนวนหนึ่งหลัง มีห้องเรียน แปด ห้องเรียน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบ สองหนึ่งหก ล จำนวนครึ่งหลัง มีห้องเรียน แปด ห้องเรียน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าโครงการ โรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท โครงการที่สอง รุ่นที่หนึ่ง ได้รับงบประมาณต่อเติมอาคารเรียนแบบ สองหนึ่งหก ล เต็มหลัง อาคารโรงฝึกงานเกษตรกรรมและคหกรรม จำนวนหนึ่งหลัง และหอประชุมจำนวนหนึ่งหลัง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนขออนุญาตเปิดสาขาที่บ้านยางเตี้ยโคกรัง ชื่อโรงเรียนเทพสถิตวิทยา สาขายางเตี้ยโคกรัง ปัจจุบันคือโรงเรียนตีประชาพัฒนศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนเทพสถิตวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองเจ็ด หมู่สอง ถนนสุรนารายณ์ ตำบลวัดตะแบก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอเทพสถิต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ คน ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์สิมาพร ลิ้มไพบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพสถิตวิทยา นางสุภัตตาอิ่นคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายพัชระลอดไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสุขุมอินทรทะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนห้องสมุดมีชีวิต รุ่นที่ ห้า เป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ และโรงเรียนต้นแบบ หกสิบ โรงเรียน โครงการพัฒนาพลังงานเพื่อชีวิต ลดโลกร้อน ด้วยวิถีพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อดิจิทัล เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ การจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ระดับดีเด่น โครงการพัฒนาพลังงานเพื่อชีวิต ลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียง จากสพฐ สำนักงานนโยบายและแผน กระทรวงพลังงาน และบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัด ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ โรงเรียนได้รับรางวัลห้องสมุดดีเด่น จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับโล่รางวัล สถานศึกษาปลอดภัย จากกระทรวงแรงงาน และรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชมเชย ประเภทสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัล โล่รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ เบท คิว เอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเทพสถิตวิทยา ได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ หก ติดต่อกัน มอบรางวัลโดย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี โรงเรียนเทพสถิตวิทยา สร้างปัญญาชน สร้างคน ออกสู่สังคมเป็นจำนวนมาก จากรุ่นสู่รุ่น ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน นับร้อยนับพันหลายหมื่นชีวิต ได้สร้างคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองและประเทศชาติ นับจากนี้พวกเราเลือดเทาทอง เทพสถิตวิทยา จะงามสง่ากลางขุนเขา บอกสักความดีสูงส่ง สถาบันมั่นคง เพื่อจรรโลงชาติไทยสืบไป